สนับสนุนโดย เอปอน มิระ ภาชนะไทย สร้างคุณค่าคู่ผลิตภัณฑ์
ได้ฟังหลักการทั้งหมดในการลงทุนซื้อเพชรไปแล้วนะคะ อยากเห็นของจริงมากๆเลยว่าเขาซื้อเพชรแบบไหนกัน
ใช่ผมเนี่ยอยากเห็นมากๆแล้ววันนี้พี่โสมพามาเรียกว่าอยู่ที่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวสมจะพาไปที่คลังสินค้าของเรานะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยเพชรไซส์ใหญ่
อือฮึ
อืม
หนึ่งกะรัตขึ้นไปถึงสามสิบกะรัต
ฮะสามสิบกะรัต
ว้าว
ใช่ และสมมั่นใจเลยว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนค่ะ
โอ้โห
โอ้ exclusive มากๆเลยนะ
อื้อหือ
ใช
คะ
สุดๆสำหรั่บ Men Story
ใช่
แต่เห็นว่าเดี๋ยวคุณโสมติดลูกค้า
นะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ เดี๋ยวสมจะให้คุณปิยเจตอิสระชัย ซึ่งเป็นพี่ชายสมเองแล้วก็เป็น
ครับ โอเค
Vice President ของที่นี่ด้วยนะคะเป็น
ครับผม
ได้
คนแนะนำสินค้าแต่ละชิ้นให้ดูค่ะ
ได้เลยงั้นวันนี้เอา
ได้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณโสมมากๆเนาะ
ค่ะ
ได้ครับยังไงขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอเค เชิญครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณปิยะเจตนะครับอิสระชัยนะครับผม Vice President ของทาง Venus Diamond สวัสดีครับคุณปิยะเจตสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณอาร์ตครับ สวัสดีครับคุณกวางครับ
่ะ ขออนุญาตเรียกคุณบอสนะค
ได้
ครับ
ะ
ครับคุณกวางครับผม
ค่ะ
ครับผมวันนี้เนี่ยเรียกว่ามาบุกเรียกว่าอันนี้เรียกว่าคลัง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวนะ
โชว์สินค้า
แสงมันแบบว่าระยิบระยับแทงตามากเลยอะ
ถูกต้องก่อนอื่นเลยคำถามแรกก่อนจะไปไหนเลยนะครับผมผมเห็นเนี่ยก็คือเห็นแต่เพชรล้วนๆนะ
ค่ะ
อยากถามคำถามแรกเลยว่ามูลค่าของตู้นี้เนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
มูลค่าของตู้นี้นะครับ Venus Diamond เนี่ยเราเป็น expert เรื่องเพชรไซส์ใหญ่
ครับ
ณ ตอนนี้เนี่ยถ้าสังเกตสินค้าเราเพชรที่อยู่ในตู้นี้จะมีแต่ไซส์หนึ่งกะรัตขึ้นไปถึง สามสิบกะรัต
หนึ่งกะรัต
และจะมีทุก shape ทุก shape มูลค่าที่เมื่อกี้คุณกวางและคุณอาร์ตถามตู้นี้น่าจะประมาณอยู่ประมาณเกือบแปดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อยล้าน
แปดร้อย
แปด
แปดร้อย
ล้าน
ร้อย
ล้าน
บาท
ล้าน
นั่นคือมูลค่าเต็มราคาพอร์ต เต็มราคากลางของตลาดโลกเพชร แต่เราเป็นบริษัทค้าส่ง เราเป็นบริษัทค้าส่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า แปดร้อย เนี่ยคุณแวะมาที่ออฟฟิศผมเนี่ยผมขายคุณได้ลดจากราคาท้องตลาด สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ สามสี่ร้อย ล้านเท่านั้นเอง
เฮ้ย
โอ้โห
แปดร้อยเหลือสามสี่ร้อย
คุณจะให้ซื้อเขาให้เขาซื้อทั้งตู้เลยเหรอ
ก็เอ่อจริงๆเนี่ยก็มีมีคุณอาร์ตจับจองไว้แล้วซีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกซีกหนึ่งก็จะให้คุณกวางจับจองภายในวันนี้นะครับ
ฮะ โอเค
แต่เดี๋ยวก่อนอันนี้คือมีทั้งหนึ่งกะลัดไล่ไปจนถึงสามสิบ
สามสิบกะรัต
ถูกต้องถูกต้องครับผม
กะลัด เมื่อกี้นี้น้อง
คุณโสมอ่าครับ
น้องโสมแนะนำบอกว่าที่ลงทุนกันเยอะมากๆก็คือหนึ่งกะลัด
หนึ่งกะรัต
โอเค
ก็คือเป็นเป็นอันไหนคะชิ้นไหนคะ
อ่าถ้าเป็นอย่างไซส์
อันไหนที่บอกกับการ investment เมื่อกี้เขาบอกเลยบอกผมมาว่าคือตัวที่เป็นเอ่อน้ำ เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเจ็ด
อืม
อ่าโอเค
นะครับผม เป็นตัวหนึ่งกะรัตเนี่ยจะเป็นตัวไหนคุณบอส เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
ถ้าเป็นอย่าง หนึ่งกะรัตนะครับ ก็คืออ่าอย่างเม็ดนี้นะครับ
เป็นนี้คืออะไรเอ่ย
ก็คือน้ำหนัก
เดี๋ยวขอดูเอ่อให้คุณบอสอธิบายเรื่องสเปคนิดนึงครับ
เอ่อเพชรเม็ดนี้นะครับเป็น shape ทรงกลมนะครับน้ำหนักอยู่ที่กะรัตยี่สิบนะครับ
Round shape
แล้วก็น้ำเนี่ยจะอยู่ที่เรียกว่า
หนึ่งจุดสอง
J Color หรือบ้านเราเรียกว่าน้ำ เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่
แต่จะเป็น cutting spec ที่ดีที่สุดนะครับ อย่างที่เมื่อกี้คุณโสม น้องสาวผมได้พูดไปว่าจะลงทุนเนี่ยต้องลงทุนที่ cutting ที่สวยสุดก็คือจะเป็น สาม excellent
อือหือ
นะครับ แล้วก็จะมีใบ cer รองรับจากสถาบันที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกจากเบลเยียมเรียกว่า
อือ
เอช อาร์ ดี
อือหือ
นะครับ นี่คืออย่างไซส์กะรัตยี่สิบ นะครับ อ่าให้พี่กวาง
โอ้โหกะรัตยี่สิบก็ก็
จับก่อน
อืม
ใหญ่แล้วนะ
ค่ะ
นะครับ
ก็ใหญ่แล้วนะ
และอย่างไซส์เดียวกันมีไหมที่มีความแตกต่างกันในด้านอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะในตู้เนี้ยมีปะ
อ่า อันนี้ก็คืออีกเม็ดหนึ่งนะครับ เป็นกะรัตสิบสี่ สตางค์นะครับแต่น้ำเนี่ย
หนึ่งจุดหนึ่งสี่
หนึ่งจุดหนึ่งสี่
อืม
น้ำเนี่ยจะ drop ลงมาอีกเบอร์หนึ่งก็คือสี K น้ำก็จะนวลลงมาอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
อืม
ก็จะเป็นสเปคอยู่ที่ซื้อง่ายขายคล่องอยู่เหมือนกันนะครับ
อืมโอเค
อย่างนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณราคาประมาณเท่าไหร่
อ่าเมื่อกี้
เออเมื่อกี้เราเราสัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่าเราเนี่ยจะมาสอนท่านผู้ชมดู Rapaport นะครับว่าดูยังไง โอเค เดี๋ยวให้คุณบอสนะครับผม นะครับทำไปพร้อมกันเลยว่าหลักการดู Rapaport ดูยังไงนะครับผม
โอเค
โอเคท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่มี Rapaport นะฮะจริงๆเนี่ยหาง่ายมากครับผมเข้าไปที่เว็บเว็บไซต์ จี ไอ เอ นะครับผม search ได้เลยแล้วเขียนว่า Rapaport นะครับผมสะกดนะครับ R A P A Rapa แล้วก็ Port นะครับ P O R T นะครับเท่านี้แหละครับผมแล้วก็หาเวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุดณวันนั้น นะครับผมท่านผู้ชมก็จะได้ราคาที่เรียกว่าเป็นราคากลางของ ทั้งโลกนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนท่านผู้ชมดูว่า Rapaport ดูยังไงให้คุณบอสนะครับผมนำเสนอเลย
โอเคครับ Rapaport เนี่ยนะครับมันจะเป็นราคากลางทั่วโลก
ครับผม
ซึ่งสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยชอบมีความคิดว่าซื้อเพชรวันหนึ่งผมจะขายเนี่ย
อือฮึ
ผมจะขาดทุน เพราะนั่นคือจิวเวลรี่ชิ้นเล็กๆ แต่ถ้าคุณลงทุนกับ Venus Diamond นะครับหรือคุณลงทุนกับเพชรทั่วไป
อือฮึ
คุณซื้อตั้งแต่หนึ่งกะรัตขึ้นไป คุณจะมีไอ้ใบเนี้ยที่เป็นใบราคา
อืม
อือฮึ
กลาง แต่มันเป็นเคล็ดลับของพ่อค้าเพชร ที่เราไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน แต่วันนี้รายการ Men Story บุกมาถึง Venus Diamond เราจะมาเฉลยเคล็ดลับให้กัน ฟังดูว่าเขาคิดกันยังไงสำหรับราคา
โอเค
trading price นะครับ
โอเคเราเริ่มจากเอาเอาเม็ดไหนก่อนดี เอาเม็ดนี้ก่อน หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต
อ่าโอเค
นะครับผมเดี๋ยวคุณบอสลองสอนคุณผมและคุณกวางรายการหน่อย
อ๋ออ๋อ
อ่าโอเค
ว่าจะเราจะดูยังไง
สมมุติว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ เนี่ย เราก็มาดูก่อนว่ามันเป็น shape อะไร
มันเป็น shape อะไรครับ มันเป็นราวตัวนี้เป็นราวใช่ไหมครับ
มัน อ่ากลมใช่ไหมครับ
เป็นทรงกลม
เราก็มาดูเนี่ยคำว่า round แล้วมันอยู่ในช่องนี้
ราว
ช่องนี้ก็คือมันบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่เก้า
อ่า มันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมแล้ว
อ่าน้ำหนักตะกี้เป็นอะไรนะครับคุณอาร์ต
น้ำหนักเมื่อกี้ หนึ่งจุดสองศูนย์ Color เป็น J
J อ่าเราก็มาดูสี J
ครับผม
สี J แล้วความสะอาดเป็นอะไรครับคุณอาร์ต
ความสะอาด Quality เป็น วี วี เอส ทู
วี วี เอส ทู ก็คือตัวนี้
คืออันนี้อ๋อ
ห้าสิบเก้า นี่คืออะไร ตัวเลขทุกตัวที่อยู่บนกระดาษ Rapaport ราคากลางตัวนี้เนี่ย เป็นราคา ยู เอส ดอลลาร์
ยู เอส ดอลลาร์
อ๋อ
ราคา ยู เอส ดอลลาร์ ราคาต่อกะรัต สเปคเม็ดนี้ราคา
J
กลางทั่วโลกคือ ห้าสิบเก้า
ต่อ
ต่อในที่นี้เนี่ยต่อกะรัตเนี่ยคือตัวเลขทุกตัวจะต้องเติมศูนย์สองตัวท้ายไปจากราคา แปลว่า
โอเค ห้าสิบเก้า
เติมศูนย์สองตัว
ห้าเก้าเติมศูนย์สองตัว
เก้าเก้า อ่า
ปุ๊บนี่คือราคาสเปคเม็ดนี้ของตลาดเพชรทั่วโลก
อืม หนึ่งกะรัต
ราคากลาง
แล้วเราก็คูณกับน้ำหนักของเพชร
อ่า ตัวนี้อันนี้คือราคาต่อหนึ่งกะรัตแต่ตัวนี้
ต่อหนึ่งกะรัต
หนึ่งจุดสอง
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆครับ คูณด้วย หนึ่งจุดสอง เท่ากับ
อืม
อ่า นี่คือราคาเต็มของยู
ของ
เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เรายังเป็น ยู เอส ดอลลาร์ แต่เราอยู่ประเทศไทยเราก็
convert
convert เป็นเงินไทยซึ่ง
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ วันนี้เรทปัจจุบันประมาณสักเท่าไหร่ดีพี่บอส
เอ่อ approximate ว่าประมาณสัก สามสิบห้า
อ่ะ คูณสามสิบห้า
อ่ะ
เข้าไป ปั๊บ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย
สองแสน
บาท
เกือบสองแสนห้า
สเปคนี้นี่คือราคากลางทั่วโลกที่ผมไม่ได้แต่งตั้งขึ้นมาคุณไปร้านเพชรที่ไหนอะไรยังไง
สเปคนี้
ราคานี้คือราคาทั่วโลกแต่ Venus Diamond คุณจิ้มไปลบไป
ครับผม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
คูณ คูณจุดหกอ่ะ เอาง่ายๆ
เออ
ปุ๊บมา
จาก
จาก สองแสนสี่
โอ
เกือบ สองแส้นห้า
ก็ลงไปแสนหนึ่ง
เหลือแค่
ถูกต้องครับ เพราะเราเป็นบริษัทนำเพชรเข้า เราค้าส่งตรงให้กับพวกร้านเพชรร้านทองตามห้างต่างๆแต่ในวันนี้เนี่ยผมและคุณปาจารีเนี่ยได้มาทำการตลาดขายตรงให้กับผู้บริโภคในราคา
อือหือ
อ
ขายส่ง
โอ้โ
ื
สี่
ห
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ไม่แค่นี้ยังไม่มีทีเด็ดอีกพอนะครับ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ ซึ่งเรามีให้คุณเลือกชมกัน สามกะรัต สี่กะรัต ห้ากะรัต บางเม็ด ถ้าผมอารมณ์ดีผมอาจจะให้คุณอาร์ตลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ตอนนี้อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เอ
ไหมคะ
หรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อารมณ์ดีไหมคะ
อ ตอนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีถ้าไปยืนข้างๆคุณกวางอาจจะอารมณ์ดี
อารมณ์อารมณ์ดี
แซว
โอ้
อ้าวแล้วถามนิดนึงว่าอย่างราคากลางราคาตลาดแบบเนี้ยมันมันแกว่งขึ้นกับอะไรอะแกว่งเยอะแค่ไหน
เล่นครับ เอ่อราคาเพชรเนี่ยมันอย่างที่เมื่อกี้คุณโสมได้แจ้งให้ฟังไปในช่วงช่วงต้นรายการนะครับ ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ demand supply นะครับ demand supply เป็นหลักทุกๆอย่างบนโลกนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ
อื ม
demand supply นะครับ แต่ว่าเพชรเนี่ยคุณอาจจะไม่เคยรู้กันว่าเม็ดหนึ่งเนี่ยกว่าเขาจะมาเจียระไนแล้วเอาทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยมาประดับอยู่บนเรือนร่างเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ย เป็นเวลาเกือบ one billion years one billion years นะครับ นี่คือเรื่องจริงกว่าเพชรเม็ดหนึ่งจะผุดออกมาจากธรณี
อืม
หนึ่งพันปี
ถูกต้องทุกเพชรทุกเม็ดทำไมเขาถึงบอกว่าเพชรถึงเป็นสิ่งที่
โอ้โห
rare และเลอค่าและอมตะ เพราะกว่าคุณจะได้เพชรมาเม็ดหนึ่งกว่าคนจะค้นหาพบเจอเพชรเม็ดหนึ่งมันใช้เวลา average หนึ่งพัน ปี กว่าจะขึ้นมา พอขึ้นมาก็เป็นก้อนดิบ เขาก็ต้องไปเจียระไนให้มันกลายเป็นเพชรที่เจียระไนที่เรียกว่า cutting diamond
อือฮึ
และหลังจากนั้นก็มาประกอบอยู่บนจิวเวลรี่ต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตุ้มหูแหวนเหวิน
อือฮึ โอ้โห
เพราะฉะนั้นที่ถามว่าคุณกวางถามว่ามันจะแกว่งยังไง demand supply ครับ demand supply ของการซื้อการขาย
อือฮึ
แต่ว่ามูลค่าเพชรเนี่ยมันค่อนข้างจะวิ่งขึ้นไว บางรุ่น เพราะบางรุ่นเนี่ยกว่าคุณจะขุดหาได้เม็ดหนึ่งหนึ่งพันปี แทบจะไม่มี
Rare item limited edition
มีครับ rare item เดี๋ยวเราผมจะค่อยๆ อธิบายให้ฟังว่าแต่ละ shape แต่ละ shape เนี่ยมี shape อะไรบ้าง
โอเคเมื่อกี้คุยกันเมื่อกี้เราพูดภาพกว้างไปแล้วตอนแรกที่คุณโสมอธิบายมา
นะครับ
เดี๋ยวให้คุณบอสเจาะลึกนิดนึงเรื่อง shape นะครับผมว่า shape ของตัวเพชรเนี่ยมีทั้งหมดอะไรบ้าง
อ่าโอเค
กี่รูปแบบ เดี๋ยวให้คุณบอสอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงครับ
อ่ะยกตัวอย่างนะ
มีทั้งหมดกี่ shape ครับ
มีทั้งหมดกี่ shape นะครับ shape หลักๆ ดีกว่าที่
อ่า shape หลักๆแล้วกัน
ที่ทั่วโลกเขานิยมชมชอบกัน
มีทั้งหมด
มีหนึ่ง
นี่
สอง สาม สี่ห้าหก
แปด
เจ็ด แปด แปด shape เราจะโชว์ให้ทุกท่านได้ดูที่นี่ที่เดียวนะครับ ไซส์ใหญ่เท่านั้นด้วยนะครับ แปด shape
แปด shape
เริ่มจาก shape กลมที่เป็นที่เป็น
อืม
shape ที่นิยมชมชอบมากที่สุด
round shape
round shape อย่างเม็ดนี้
สี่จุดแปดเจ็ดกะรัต
อ่า
อืม
มูลค่าเท่าไหร่ครับคุณบอสเม็ดนี้
เม็ดนี้นะครับ
โอ้มีมีตัวเบ้งกว่านั้น
มีมีอ่ามีเด็ดกว่านี้ เอาเม็ดนี้ดีกว่า
อันนี้เท่าไหร่
เด็
ห้าจุดสองหนึ่ง G Color
ห้าจุดสองหนึ่ง
ห้าจุดสองหนึ่ง G Color
น้ำ เก้าสิบเจ็ด
น้ำเก้าสิบเจ็ด
โอ้
เม็ดนี้นี่คือถ้าวันหนึ่งคุณอรการแต่งงาน ต้องสเปคประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ต่ำกว่านี้นี่พวกผมและคุณอาร์ตไม่ให้ไปนะครับต้อง
ฝาก ฝากตั้งใจดูรายการด้วยนะคะ
ห้าจุดสองหนึ่งกะรัตเม็ดนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณบอสห้าจุดสองหนึ่ง
อ่า ทีนี้เราก็มาหาช่องช่องไซส์ห้ากะรัตซึ่งจะ
นี่
round shape
อยู่
อันนี้อันนี้
ก่อน
อ่า round shape
ห้าจุดสองหนึ่ง
อ่า ช่องห้ากะรัต
ค่ะ
มันเป็นสี G
Color สี G
G Color
ก็คือเก้าสิบเจ็ด ความสะอาดเป็นอะไรครับ
แล้วเป็น Clarity
เป็น วีวี เอส ทู ครับ
วี วี เอสทู
วี วี เอสทู อันนี้ G ห้าร้อย
ห้าศูนย์ศูนย์อ่า คุณกวาง
ห้าร้อย
เติมศูนย์สองตัว
ห้าร้อย
เติมศูนย์อีกสองตัวก่อน
อ่า
คูณน้ำหนัก
คูณ ห้าจุดสองหนึ่ง ครับ
ห้าจุดสองหนึ่ง
อ่ะง่ายๆ
แล้วทีนี้ convert เป็นเงินไทย
อันนี้ราคาเป็น ยู เอสดอลลาร์
อันนี้เป็นยู เอส คูณสามสิบห้าอันนี้คือสองแสนเดี๋ยวนะคูณ
สามสิบห้า
สามสิบห้า
ราคาเป็นไทยแล้วครับ
ราคาไทยนะคะเก้าล้านหนึ่งแสนบาท
วางได้ไหม วางได้ไหม
ราคาเต็มเท่ากับ S Class คันหนึ่งนะครับ S Class คันหนึ่ง
มัน
แต่ถ้าซื้อที่นี่
วางได้ไหม
วันนี้อารมณ์ดีเพราะว่าพิธีกรเราทั้งสวยและหล่อนะครับ
เท่าไหร่คะ
เม็ดนี้ สาม Excellent ห้ากะรัต สี่ จี เราขายส่งอยู่ลดไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้จะมาที่ Oval
โอเวอร์ตัวนี้คือรูปไข่นะครับทรงที่สอง
รูปไข่
shape ที่สอง
ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยหลายคนทางบ้านอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ในกล่องเออสินค้าบางสินค้าเนี่ยเราก็เลือกที่จะแกะออกจาก seal pack นะครับ แล้วก็มาใส่ในกล่องตาแบรนด์ Venus Diamond นะครับเม็ดนี้ก็คือเป็นไซส์
โอเค
สามกะรัตรูปไข่น้ำจะอยู่ที่
อือฮึ
I Color
อือฮึ
ก็คือ เก้าสิบห้า
ครับผม
สเปคความสะอาดเนี่ยอยู่ที่ วี วี เอส วัน
โอ้โห
นะครับ สามศูนย์หนึ่ง
โอเค อันที่สามเนี่ยมันทรงแบบอาจจะเมื่อกี้โอเวอร์เนี่ยมันจะแบบเหมือนทรงไข่ตัวนี้เนี่ยมาคุยมันจะค่อนข้างจะเรียวกว่า
โอ้
บ้านเราจะเรียกกันว่าคุณหญิงคุณนายจะเรียกกันว่าเม็ดแตงชื่อเขาน่า
เม็ดแตง
อ๋อ
รักเม็ดแตงใช่น่ารัก
เหรอ
โอเค เม็ดแตง เม็ดแตง
เม็ดนี้นี่เเห็นอย่างนี้นี่เป็นไซส์สาม
สามกะรัต
น้ำร้อย D color
ราคาคร่าว
ลดไปประมาณ ห้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ๆครับผม
ว้าว
สามล้านกว่าบาทขายไปแล้วมีคนจับจองไปแล้ว
โอเค ต่อไปครับ เพีย
อันนี้นะครับ
Pear shape
หรือบ้านเราจะเรียกว่าหยดน้ำ
อืม
นะครับ
หยดน้ำครับ
นะครับ หรือว่าทางฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกนิยมเรียกว่า tear drop มันจะเหมือนเหมือนเหมือน
Tear drop
tear drop
น้ำตา
อ่านะครับ
อืม
หยดน้ำหยดน้ำ
อันนี้เอามาประกบเป็นตุ้มหูจะดูสวยงามมาก
ต่อไป
อ่า
Heart
อ่าเม็ดนี้
หัวใจ
Heart shape
เม็ดนี้เม็ดนี้สวยมาก
โอ
ส่วนตัวเป็นคนชอบเพชร
้ย
shape heart shape
ผมก็ชอบเหมือนกัน
ครับผม
แมว
Heart shape ส่วนใหญ่คนนิยมทำอะไรคะเครื่องประดับอะไร
ทำจี้ไหม
เป็นจี้ครับ
อ่าต่อไปครับ
เป็นจี้เม็ดนี้ก็เม็ดนี้ก็ไซส์ห้ากะรัตนะครับ
โอเค ต่อไป แบบที่หก
Emerald
Emerald เป็นยังไง
Emerald ก็จะเป็น
สวยสวย
เป็นอ่าอันเนี้ยผมว่าเหมาะคุณกวางคือเพชรเนี่ยบ่งบอกถึง
อืมชอบอืม
character ของผู้หญิงนะ
ใช่ใช่
คุณกวางจะเป็นผู้หญิง
ชอบทรงนี้มาก
ถูกต้องผมผมเดาไม่ผิด
อืม
เพราะว่าคุณกวางเป็นผู้หญิงทำงานเป็นผู้หญิงเก่ง ส่วนมากคุณลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาจับจอง shape Emerald เนี่ยจะเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่ง อย่างน้องสาวผมเองเนี่ยก็เป็นคนชอบ shape Emerald
ใช่นี่จะเป็นส่ง
ที่ชมแบบนี้อันนี้คือให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบอร์แฟนคุณกวางเบอร์เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบโทรไปหาด่วนเลยนะครับ
ให้ดูให้ดู
โอเค ต่อไปครับ อันที่เจ็ดครับ
อ่ะ
Princess
Princess Cut หรือแปลเป็นไทยว่า shape เจ้าหญิงนะครับ อันนี้จะเป็น
อ
สอง เม็ดประกบติดืกันนะครับ
ม
เพราะส่วนมากคนจะนิยมเอา
อืม
shape Princess เนี่ยมาทำเป็นตุ้มหูใส่ใส่เป็นสตั๊ดนะครับ ใส่เป็นแบบเจาะไม่ตุ้งติ้ง เพราะมันจะดูแบบ
อ๋อเพชรเม็ดใหญ่หน่อย เจาะ
ชิคๆอ่านะครับ Princess
อืมแบบผู้หญิงเก๋ๆ แต่งตัวคูลๆหน่อย
ใช่ครับ Princess ครับ
โอเค Princess แล้วตัวสุดท้ายครับ
Radiant
Radiant
เม็ดนี้เพิ่ง
เพิ่งมาเลย
เพิ่งมาเลยเมื่อเช้านี้เพิ่งมาเลยนะครับ ก็คือไซส์ห้ากะรัตอีก แต่ว่าเป็นน้ำ G
โอ้โห ตัวนี้ฟุ้งฟิ
โอ
เม็ดนี้
ง
้
ไฟ
และอันนี้เหมาะ
งาม
ระยับมาก
กับทำอะไรครับตัว Radiant เนี่ย
Radiant เนี่ยจริงๆ ซื้อมาทำเป็นแหวนซื้อลงทุนแล้วครับผมอ่ะ
โอเค ต่อไป โอเค จบไปแล้ว แล้วจริงๆ เนี่ย แอบรู้มาว่าเมื่อกี้พี่บอส หรือคุณโสมเองเนี่ย mention ตลอดว่า Venus Diamond เนี่ย expert เรื่องเพชร
อืม
เม็ดใหญ่
ถูกต้องครับ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรให้ทาง ผู้ชม Men Story บ้างครับ
โอเค วันนี้เนี่ย ผมจะนำเพชรที่พูดได้เลยว่า คุณจะดูได้ของจริงเนี่ย คุณต้องบินไปงานประมูลคริสตี้ที่ฮ่องกงหรือคริสตี้ที่ นิวยอร์กเท่านั้น
อ๋อ
ก็คือเพชร shape กลมนะครับ สิบจุดสามห้า แต่เป็นน้ำร้อย
ว้าว
D color
สิบจุด
ว้าว
สามห้าน้ำร้อย D Color ราคาเท่าไหร่ครับ
คือถ้าเป็น range ของไซส์ใหญ่ขนาดนี้และน้ำร้อยเนี่ยนะครับ และมีใบ certificate ของ จี ไอ เอ เนี่ย จะไม่ค่อยมีอยู่ในพอร์ตราคาท้องตลาด มูลค่าเนี่ย ถ้าจากราคาพอร์ตเนี่ยเขาจะบวกขึ้นไปประมาณ ห้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อืม
เม็ดนี้เนี่ยราคาท้องตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้าน แต่ในงานประมูลเนี่ยถ้าเข้าไปดูใน Christie Auction เนี่ยถ้ามี shape นี้เขาประมูลกันเป็น
เจ็ดสิบล้าน
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านขึ้น
โอ้ my god
แต่ผมไม่บอกคุณนะครับว่า Venus Diamond หาไม่ได้เท่าไหร่ ถูกกว่านั้นเยอะครับ เรามาดูของจริงกันเลยไหมครับ
โอ้โห
โชว์ได้ไหมคะเออ
ว้าวมากๆอันนี้ผมบอกได้เลยว่าว้าวมาก นะครับผม อันนี้ร้อยล้าน
เดี๋ยวนะคุณใส่ถุงพลาสติก โอ
โอเค โอเค ครับผ้ม โอ้โห
สวยจังเลย
ลองลองสวมในมือของคุณกวางหน่อยจะท่านผู้ชมทางบ้านจะได้รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนอยู่ เมื่ออยู่บนนิ้วโอ้โหเหมาะคุณอรการมาก
โอ้โห เม็ดนี้ดับไปเลยนะคะ
โอ้โห ดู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 
โอ้ดูสิคะมีความสวยช่างเหมาะอะไรกับดิฉันขนาดนี้ค่ะ
มันใหญ่แบบ มันเด้งมากๆ แบบเด้งแบบสุดๆเลย
แต่ทีนี้เนี่ยพูดถึงของคุณผู้หญิงไปแล้วนะครับ หรือคุณผู้ชายอาจจะอยาก invest เม็ดนี้เป็นนางงามที่หาที่ไหนไม่ได้ แต่เรามีอีกเม็ดหนึ่งค่อนข้างจะเด็ดอยู่เหมือนกัน ก่อนที่ก่อนที่วันนี้ Men Story อุตส่าห์จะน่ารักมาเยี่ยมชมกับ Venus Diamond ก่อนจะไปเนี่ย ผมมีอีกเม็ดหนึ่งนะครับ
โอ้โห
สวยจัง
โอ้ว้าวอ่ะ
ไม่อยากถอดแล้วอ่ะ
ผมต้องใช้คำว่าโอ้ว้าวสุดๆนะครับผม
ไม่อยากถอด
คุณมอสคะเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะคะ
เชิญครับเชิญครับ พอดีมีเบอร์แฟนของคุณกวางไว้แล้วนะครับ
โอ้โอ้ว้าวมากๆโอ้
อันนี้นะครับว่าจะให้คุณอาร์ตไปทำประประดับหัวเข็มขัด
อันนี้อะไรครับเนี่ย หัวเข็มขัดผมเหรอ
โอ้ยเก่ง
หัวเข็มขัดครับ เพราะว่าเม็ดนี้
จะดีเหรอฮะ
อ๋อ
อ่า คุณอาจจะงงว่าเพชรอะไรจะประดับหัวเข็มขัดได้ มันต้องใหญ่สักแค่ไหน เม็ดนี้นะครับ สามสิบสองกะรัตครับ
ว้าว
สามสิบสองกะรัตผมขอจับก่อน
สามสิบสอง
ไม่ยังไม่อยากรู้ราคา ขอหลับตาก่อน แล้วก็เปิดมา
อ่า โอเคดูดูความใหญ่ดูความใหญ่
มัน มันใหญ่แบบ
โอ้
สิบกะรัตก็ว่าใหญ่แล้วนะแล้วดูอันนี้ดิ
ดูสิ
คุณพ่อ คุณลูก
ถูกต้องครับ
โอ้โห ใหญ่มาก
ต้องตั้งชื่อแล้วล่ะอย่างนี้ชื่ออะไรดีคะ
นะครับผม
เอ่อ อันนี้ก็คือตั้งเอาไว้ครับ ชื่อธนนท์นะครับ เหมือนเจ้าของรายการว่าเดี๋ยวคุณธนนท์จะมาช่วยอุดหนุนนะครับ
ชื่อ
สามสิบสองกะรัตอันนี้น้ำเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบสองกะรัต เอ่อ อันนี้จะติดสีนวลนิดนึงนะครับ ก็คือน้ำ K น้ำ K แต่สิ่งที่แร
น้ำเค ใหญ่มาก
อืม
แรของเขาเนี่ย มันได้ไซส์ที่ใหญ่ ต่อให้น้ำมันจะติดนวลนิดนึง แต่ว่ามันหาค่อนข้างยาก เพราะมันได้ไซส์ที่ใหญ่ และราคาเขาน่ารักมากครับ อย่างสิบกะรัตน้ำร้อยเนี่ย ประมาณร้อยกว่าล้าน
อืมราคาน่ารัก
เราขายส่งเนี่ย ไม่ถึงหกสิบ แต่มีคนจับจองแล้วนะครับ มีคนจับจองแล้ว
อ๋อวงนี้เหรอคะ
ใช่ครับ มีผู้ใหญ่จับจองแล้ว
และและอันนี้ล่ะครับ
วงนี้ยี่สิบ เอ่อ วงนี้เนี่ย สามสิบกว่ากะรัต ผมขายส่งอยู่ที่ราคา ยี่สิบสี่ ล้าน
อ
ยี่สิบืสี่
ม
ล้านสำหรับเพชรเม็ดนี้ครับ
แต่ถ้าราคาท้องตลาดรอพอร์ตเม็ดนี้เนี่ย สเปคเนี่ย สี K สามสิบ กว่ากะรัตเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบ ล้านนะครับ
อืม
โห สุดยอดจริงๆสำหรับ
โอเค
สอง เม็ดนี้นะ ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยต้องขอบคุณทางคุณบอสมากนะครับผม
ค่ะ อืม
ครับ ผม
Vice President ของทาง Venus Diamond นะครับที่
ครับผม
เอาของที่เรียกว่า Limited นะครับผม และของที่เรียกว่า Super Rare Item มา
และลำดับแรกเราต้องคืนเขาก่อนนะคะคุณนาค่ะ
โต๊ะ ถ้าไม่คืนเนี่ย ผมว่าดูแล้วน่าจะเหนื่อยฮะ
อันตรายมากค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะได้ความรู้ได้เห็นเพชรเม็ดโตได้เห็นเรื่องราวทุกอย่างนะคะในการคำนวณราคาเพชรและที่สำคัญที่นี่ลดราคาให้ขนาดนี้นะคะ
ถูกต้อง ครับผม ใช่ ผมบอกได้เลยถ้าใครนะครับผมหาซื้อเพชรอยู่นะครับผม ผมบอกได้เลยที่นี่เนี่ยเหมาะเลยในการไม่ว่าจะเป็น investment หรือซื้อให้ใน
โอกาสพิเศษใช่ไหมอืม
เอ่อโอกาสพิเศษที่สำคัญเลยฮะราคาเนี่ยรับรองว่าดีมากๆ และท่านจะบอกได้เลยว่าเข้ามาที่นี่รับรองว่าได้เพชรที่เรียกว่าเพชรดีนะครับและราคาก็ดีด้วยนะครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบอสมากเลยนะค
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุ
ขอบพระคุณนะครับคุณ
ะ
ณครับ
กวาง
ขอบคุณค่
ผม
คุณอาร์ต
ขอบคุ
ะ
ครับครับขอบพระคุณรายการครับ
ณครับผม ครับผมยังไงครับช่วงหน้านะครับผม Men's Trick ในช่วงหน้ามีอะไรนะครับผมติดตามชมในช่วงหน้าครับ